อ้าวไปมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวทำไมยังไม่เข้าห้องล่ะ
กูมานั่งปั่นงานมึงกูยังทำงานไม่เสร็จเลย
อ้าวเหรออ้าวแล้วกินข้าวกินอะไรยังนี่
กินแล้ว
กินกับอะไรเหรอวันนี้
กินกับหมูปิ้งหน้ามอ
อ๋อแล้วเพื่อนล่ะ
อืม เพื่อนเขาเข้าไปรอเรียนอยู่ในห้องแล้ว
อ๋อ
อืม
มึงทำวิชาอะไรเหรอ
กูทำวิชาแคลมึงแคลสอง
อ๋อมึงทำไม่ได้ติดตรงไหนหรือเปล่า
กูทำได้มึงแต่ว่าช่วงนี้อ่ะกูแบบว่าหมด passion ในการทำงานเว้ยก็คือแบบว่า
อ๋อ
แบบพอแบบช่วงนี้อาจารย์สั่งงานเยอะๆใช่ไหมแล้วแบบพอกูเห็นงานอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบไม่มีกำลังใจในการทำงานเลยคือแบบท้อไปเลยอ่ะไม่อยากแบบลุกขึ้นมาทำงานเลยอ่ะอืมหมดกำลังใจมากแบบช่วงนี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือตอนนี้มึงแบบว่าหมด passion ในการทำงานในการเรียนไปเลยเหรอ
อืมใช่แบบหมดไปเลยอะแบบไม่มีกำลังใจในการทำงานไม่แบบไม่มีความที่แบบอยากที่จะลุกขึ้นมาทำงานเลยอะเพราะว่าช่วงนี้แบบงานเยอะมากกูไม่รู้แบบจะว่าจะหันไปทำงานไหนก่อนดีอะอืมอันนั้นก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญไปหมดเลย ใช่แล้วก็แบบระยะเวลาในการส่งมันก็ใกล้ๆกันด้วยอะมึง
อ๋อมึง
แล้วยิ่งแบบงานเยอะๆแบบเนี้ยยิ่งทำให้กูแบบไม่อยากลุกขึ้นมาทำงานยิ่งกว่าเดิมเลยจากที่เป็นอยู่แล้วอะอืม
เออแล้วมึงกังวลจะสอบด้วยแล้วนี่ใช่ไหมสอบปลายภาค
อืม ใช่ยิ่งกังวลด้วยงานก็ไม่เสร็จ ก็ต้องแบบอ่านหนังสือสอบอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็กังวลไปอะ
อืม เฮ้ยหรือว่ามึงลองแบบนี้ไหมลองออกไปข้างนอกไปหาอะไรทำไปผ่อนคลายตัวเอง จะได้แบบว่าไม่ต้องแบบหมกมุ่นอยู่กับงานไม่ต้องเครียดกับงานมึงลองออกไปข้างนอกก่อนลองไปแบบ ไปดูหนังไป หาอะไรกินข้างนอกอย่างแบบกินชาบูกินหมูทะไปสถานที่แบบบรรยากาศร่มรื่นแบบมันจะทำให้ผ่อนคลาย หรือไม่ก็แบบว่ามึงลองจัดตารางความสำคัญของงานดูแบบว่างานไหนที่กำหนดส่งเข้ามาใกล้ๆอ่ะก็เลือกทำก่อน
อืม
ทำไปตามลำดับความสำคัญแล้วก็อาจจะมีแบบว่าสมมุติถ้ามึงทำงานเสร็จวิชานี้มึงก็แบบอาจจะ มีแบบให้รางวัลตัวเองด้วยการเป็นขนมชิ้นนี้หรือว่าพักดูหนังดูซีรีส์หนึ่งตอนอะไรแบบนี้ก่อน
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งวิธีมึงอาจจะแบบลองเป็นแบบว่าทำงานจากชิ้นเล็กๆก่อนลองทำเป็นชิ้นเล็กๆดูไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆขยับแล้วก็อาจจะแบบให้รางวัลตัวเองอีกด้วยเหมือนกันก็เป็นการ แบบว่าให้ตัวเองกินขนมแล้วก็ดูหนังอาจจะแบบพักผ่อนสัก5 นาทีหรือแบบ30 นาทีอะไรแบบนี้ ก็นั่นแหละวิธีที่กูแนะนำไปก็หรือว่ามึงมีวิธีที่จะแบบเพิ่มให้ตัวเองมี passion ในการทำงานเพิ่มเติมอีกบ้างไหม
เออแต่ที่กูคิดนะกูก็จะแบบก็แบบที่มึงพูดแบบที่หนึ่งอ่ะก็คือว่าอยากที่จะแบบออกไปแบบที่ที่ฮีลใจที่ที่แบบว่าไปแล้วรู้สึกดีรู้สึกมีกำลังใจอะไรเงี้ยไปแล้วรู้สึกแบบเรามีความสุขอย่างเงี้ยแล้วพอกลับมาห้องใช่ไหมกูก็จะคิดกูคิดว่ากูจะแบบว่าเรียงลำดับความสำคัญของงานก่อนก็คือว่า
อืม อืม
งานไหนอ่ะที่แบบว่าส่งก่อนก็คือทำงานนั้นก่อนแล้วก็พอทำงานนั้นเสร็จก็จะเอาวิธีที่ เสริมแรงบวกก็คือว่าอยากอาจจะเป็นการกินขนมหรือว่าอาจจะออกไปคาเฟ่สัก ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ค่อยอาจจะกลับมาทำงานชิ้นต่อไปอะไรประมาณเนี้ยอืมใช่
อืม แล้วมึงจะเริ่มทำตั้งแต่ตอนไหนเหรอ
กูก็ว่าน่าจะเริ่มทำตั้งแต่วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นี่แหละอืมเร็วๆนี้อาจจะวันนี้เลยอืมใช่อาจจะเริ่มจากวันนี้เลยก็ได้
อืม เออวันนี้เย็นก็ดีจะได้แบบรวดเร็วขึ้นงานก็จะแบบอาจจะเสร็จเร็วขึ้นก็ได้
อืม อืม
เป็นการวางแผนอ่ะวันนี้อาจจะวางแผนก็ได้วางแผนไว้แล้วก็พรุ่งนี้ก็มาเริ่มทำ
อืม
แล้วก็มึงมีปัญหาอะไรอีกไหมที่แบบที่ไม่ใช่นอกจากพวกนี้มีปัญหาแบบ
อื
สุขภาพหรือแบบ
ม
ร่างกายอะไรแบบนี้ด้วยไหมหรือเปล่า
ช่วงนี้เหรอช่วงนี้กูก็จะแบบมีปัญหาเรื่องการปวดหลังอะมึงเพราะว่าทำงานไงช่วงนี้ก็คือแบบนั่งทำงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้แบบว่าปวดหลังแบบ
อืม
ปวดหลังแล้วก็เมื่อยตามตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออก็ อาจจะใช้วิธีแรกที่กูแนะนำไปก็ได้ก็คือแบบ อาจจะแบบทำงานหรือแบบนั่งสัก2-3 ชั่วโมงมึงก็อาจจะลุกไป relax ตัวเองผ่อนคลายแบบก็พยายามที่จะแบบไม่นั่งนานเกินไปอะไรแบบนี้อาจจะช่วยให้ได้ นั่นแหละ ยังไงก็มีเรื่องอะไรก็มาปรึกษากูได้ ให้กำลังใจมึงเสมอ
อืมขอบใจมากนะมึง เออ